สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสารค่ะม.33 เรารักกัน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com เสร็จแล้ว ผู้ประกันตนมาตรา 33 รอยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง 15 มีนาคม 2564 เตรียมรับเงินเยียวยางวดแรก 22 มีนาคม 64 หลังจากที่มาตรการม.33 เรารักกัน เปิดให้ผู้ประกันตนม.33 ในระบบประกันสังคม ได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ web.m33raorakkan.com แล้ว โดยจะปิดรับลงทะเบียนวันที่ 7 มีนาคม 64 หลังจากนั้นระบบจะทำการตรวจสอบและคัดกรองคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งต้องมีสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 รวมถึงไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะ อีกทั้งต้องไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 63 เพื่อรับเงินเยียวยาผ่านแอปเป๋าตัง หลังจากนั้นในวันที่ 15 มีนาคม 64 ผู้ประกันตนมาตรา 33 จะสามารถเข้าไปดูประกาศผลการลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com ซึ่งหากผ่านเกณฑ์จะเข้าสู่ขั้นตอนกดยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง และรอเงินโอนเข้าแอปเป๋าตัง ในวันที่ 22 มีนาคม 64 เพื่อนำไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการไทม์ไลน์ม.33 เรารักกัน มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 64 เปิดลงทะเบียนม.33 เรารักกัน 8-14 มีนาคม 64 ระบบตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่เข้ามาลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.m33 เรารักกัน 15 มีนาคม 64 ในวันนี้มีขั้นตอนที่สำคัญคือ 1. ประกาศผลลงทะเบียนม.33 เรารักกัน 2. ผลการลงทะเบียนสำเร็จ เริ่มยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 3. ผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จ ระบบเปิดทบทวนสิทธิ์ 22 มีนาคม 64 ผู้ที่ยืนยันตัวเรียบร้อย จะได้รับเงินเยียวยางวดแรก 1,000 บาท 28 มีนาคม 64 ระบบปิดการยื่นทบทวนสิทธิ์ 5 เมษายน 64 ประกาศผลยื่นทบทวนสิทธิ์ 12 เมษายน 64 ระบบเริ่มโอนเงินให้กลุ่มทบทวนสิทธิ์ โดยจะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมด 4,000 บาท 31 พฤษภาคม 64 สิ้นสุดมาตรการซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะสามารถใช้เงินจากมาตรการนี้ได้ หากเลยวันที่กำหนดวงเงินจะถูกตัดสิทธิ์ทันที สำหรับการใช้สิทธิ์ม.33 เรารักกันได้ที่ไหนบ้าง มาตราม.33 ใช้สิทธิ์วงเงินได้กับร้านค้าสินค้า4ประเภทดังนี้นะคะ 1. ร้านถุงฟ้าธงฟ้าประชารัฐ 2. ร้านค้าคนละครึ่ง 3. ร้านค้าเราชนะ 4. ขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมมาตรการ ทั้งนี้สามารถเข้าไปค้นหาร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมมาตรการได้ โดยสามารถเลือกได้ทั้งจากประเภทร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่ม ธงฟ้า กิจท็อป สินค้าทั่วไป โรงแรมที่พัก สุขภาพความงาม ขนส่งสาธารณะ รับเหมา งานช่าง ทำความสะอาดและสุขภาพการแพทย์ นอกจากนี้ยังสามารถค้นหาตามจังหวัดจากแผนที่ที่ปรากฏได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเงินเยียวยาที่ได้รับในแต่ละสัปดาห์นั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายในสัปดาห์ที่ได้รับ เนื่องจากรัฐเปิดให้สามารถสะสมได้ และสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ